พระราชาทรงดำริอีกว่า วันวานนี้พระเถระเมื่อแสดงหมวดศีลอยู่ก็กล่าวว่าที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ย่อมไม่ควรแก่ภิกษุดังนี้ พวกพระคุณเจ้าทั้งหลายจักนั่งบนอาสนะทั้งหลายหรือจักไม่นั่งหนอเมื่อท้าวเธอทรงดำริอยู่อย่างนั้นนั่นแลนายสารถีนั้นก็มาถึงประตูพระนคร เวลานั้นนายสารถีได้เห็นพระเถระทั้งหลายมารับประคตเอวห่มจีวรอยู่ก่อนแล้วครั้นเธอเห็นแล้วก็เป็นผู้มีจิตเลื่อมใส แล้วกลับมาทูลแด่พระราชาว่าขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระเถระทั้งหลายมาถึงแล้วพระราชาตรัสถามว่าพระเถระทั้งหลาย ขึ้นรถมาหรือ นายสารถีกราบทูลว่า ไม่ขึ้นพระเจ้าข้าอีกอย่างหนึ่งพระเถระทั้งหลายออกทีหลังข้าพระพุทธเจ้ามาถึงก่อนได้ยืนอยู่ที่ประตูด้านทิศปราจีน พระราชาทรงสดับว่าพระเถระทั้งหลายไม่ขึ้นแม้ซึ่งรถจึงทรงพระดำริว่า บัดนี้พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจักไม่ยินดีอาสนะสูงแล้วตรัสสั่งว่าแน่พนายถ้าเช่นนั้นพวกท่านจงปูอาสนะโดยอาการเพียงลาดพื้นเพื่อพระเถระทั้งหลายดังนี้แล้วได้เสด็จสวนทางไป พวกอามาตย์ปูเสื่ออ่อนบนพื้นแล้วปูเครื่องลาดอันวิจิตรมีผ้าโกเชาเป็นต้นข้างบน พวกโหรผู้ทำนายนิมิตเห็นเหตุการณ์นั้นแล้วพากันพยากรณ์ว่าแผ่นดินนี้ถูกพระเถระเหล่านี้ยึดแล้วในบัดนี้ ท่านเหล่านี้จักเป็นเจ้าของแห่งเกาะตัมพะปณิทวีปฝ่ายพระราชาได้เสด็จมาถวายบังคมพระเถระทั้งหลายแล้วทรงรับเอาบาตรจากหัตถ์ของพระมหินทเถระ แล้วนิมนต์เหล่าพระเถระให้เข้าไปในเมืองด้วยการบูชาและสักการะใหญ่ให้เข้าไปสู่ภายในพระราชนิเวศ พระเถระเห็นการให้ปูอาสนะแล้วนั่งพรางคิดไปว่า ศาสนาของเราจะแผ่ไปทั่วลังกาทวีปและตั้งมั่นไม่หวั่นไหวดุจแผ่นดิน พระราชาทรงเลี้ยงดูพระเถระทั้งหลายให้อิ่มหนำด้วยขาธนียะโภชนียะอันประณีตด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เสร็จเรียบร้อยแล้วได้รับสั่งให้เรียกสตรีห้าร้อยคนมีพระนางอนุราเทวีเป็นประมุขมาด้วยพระดำรัสว่าพวกแม่จงกระทำการอภิวาทและบูชาสักการะพระเถระทั้งหลายเถิดดังนี้ แล้วได้เสด็จประทับนั่งณส่วนข้างหนึ่ง